สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องกลับมาเรียนออนไลน์อีกสักพักหนึ่งนะคะ จนกว่าเราจะได้กลับมาเรียนในห้องอีก อันนี้ครูก็จะเป็นการทบทวนให้นักเรียนนะคะ เราเรียนมาแล้วในห้องเรื่องภาษาถิ่นและภาษาไทยมาตรฐาน ยังจำได้อยู่นะคะ ภาษาไทยมาตรฐานเป็นภาษาที่ใช้ทางการ ใช้ในการสื่อสารทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ ส่วนภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันเฉพาะท้องถิ่น แบ่งตามลักษณะภูมิภาคได้สามภาษาก็คือ ภาษาเหนือ ภาษาอีสาน และภาษาใต้นะคะ ก็คือภาคเหนือก็ใช้ภาษาเหนือ ภาคอีสานก็ใช้ภาษาอีสาน ภาคใต้ก็ใช้ภาษาใต้นะคะ ภาษาถิ่นจะมีความแตกต่างกันในเรื่องสำเนียงการออกเสียงนะคะ ครูจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะ
แล้วก็หยุดเลย แล้วก็หยุดอีกเลย
อ่ะ นักเรียนเห็นภาพนี้นักเรียนก็ต้องเดาออกแล้วนะคะ ว่าอันนี้ต้องเป็นภาษาถิ่นเหนือแน่ๆเลยนะคะ เขากำลังฟ้อนเล็บเห็นไหม ภาษาถิ่นเหนือนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างข้อความที่ครูนำมาให้นักเรียนสังเกต สังเกตดูนะคะ เอ่อ ครูไม่ใช่คนในภาษา เพราะฉะนั้นสำเนียงครูอาจจะไม่เหมือนนะคะ นักเรียนก็ดู ดูคำที่ครูให้เป็นตัวอย่าง ข้างบนนะคะ จะเป็นภาษาถิ่น ยินดีหนักๆเจ้า ที่มาแอวเจียงใหม่ เฮามีพระธาตุดอยสุเทพ กู้บ้านกู้เมือง ไผมาแอวเจียงใหม่ แล้วบ่ได้ขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพ ก็เหมือนมายังมาถึงเจียงใหม่นะเจ้า นะคะ อ่ะ ถ้าแปลเป็นภาษามาตรฐานนะคะ ยินดีนักนักเจ้า ก็คือยินดีมากๆค่ะ ที่มาแอวเจียงใหม่ก็คือที่มาเที่ยวเชียงใหม่ เฮาก็คือคำว่าเรานะคะ กู้บ้านกู้เมืองก็คือคู่บ้านคู่เมือง ไผ ไผนะคะ ไผมาแอวเจียงใหม่ก็คือใครมาเที่ยวเชียงใหม่ แล้วบะได้ มาได้นะคะ คือแล้วไม่ได้นะคะ อ่า ก็เหมือนมายังมาถึงเจียงใหม่นะเจ้า ก็คือก็เหมือนมาไม่ถึงเชียงใหม่นะคะ อ่า ทีนี้ได้ความหมายแล้วนะคะ สรุปเป็นข้อความที่ใช้ภาษามาตรฐานเลยก็จะบอกว่า ยินดีมากๆค่ะ ที่มาเที่ยวเชียงใหม่ เรามีพระธาตุดอยสุเทพ คู่บ้านคู่เมือง ใครมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วไม่ได้ขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพ ก็เหมือนมาไม่ถึงเชียงใหม่นะคะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ภาษาเหนือก็จะใช้ภาษาของเขา เราก็ต้องมาแปล เพราะว่าถ้าเราไม่แปลความหมายเราก็เดาไม่ถูกว่าหมายความว่าอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นภาษาถิ่นเหนือนะ อ่ะ ดูภาพก็ต้องรู้แล้วใช่ไหมคะ นี่เขาเซิร์งกระติบกันนะคะ ต้องเป็นภาคไหนเอ่ย ภาคอีสานนะคะ เป็นภาคอีสาน อ่ะ ครูให้ดูข้อความนะคะ เขาบอกว่า เมื่ออื่นพวกเฮาสิไปเลาะนำกัน แล้วสิไปกินปลาเผา ปิ้งไก่ กับตำบักหุ่งใส่ปลาแดก หานข้างวัด เพิ่นว่าแซบอีหลี นะคะ เมื่ออื่นก็คือพรุ่งนี้นะ พวกเฮาก็คือพวกเรา สิไปเลาะนำกันก็คือไปเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วสิไปก็คือจักไป กินปลาเผา ปิ้งไก่ก็คือไก่ย่าง กับตำบักคุงก็คือส้มตำนะคะ ใส่ปลาแดกก็คือใส่ปลาร้า หานก็คือร้าน เพิ่นว่าก็คือเขาว่า แซ่บอีหลีก็คืออร่อยมากนะคะ อ่ะทีนี้มาดู ภาษาอีสานบอกว่า มื้ออื่น พวกเฮาสิไปเลาะนำกัน แล้วสิไปกินปลาเผา ปิ้งไก่ กับตำบักหุ่ง ใส่ปลาแดก หานข้างวัด เพิ่นว่าแซ่บอีหลี อ่ะแปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ก็บอกว่า พรุ่งนี้ พวกเราจะไปเที่ยวด้วยกัน แล้วจะไปกินปลาเผา ไก่ย่าง กินส้มตำใส่ปลาร้า ที่ร้านข้างวัด เขาว่าอร่อยมาก ส้มตำก็คือที่เรารู้กันว่าตำใส่มะละกอ บักหุ่งก็คือมะละกอใช่ไหมคะ เพราะนั้นตำบักหุ่งก็คือส้มตำของเรานี่แหละนะคะ ใส่ปลาร้านะคะ ที่หานข้างวัด เขาว่าแซ่บอีหลีก็คืออร่อยมากนะคะ นี่ครูเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะ ว่าข้อความที่เป็นภาษาอีสานกับถอดความแล้วให้เป็นภาษาไทยมาตรฐานนะคะ อ่ะทีนี้พอเห็นปุ๊บก็ต้องรู้เลย นี่คือลำโนราใช่ไหมคะ เพราะนั้นโนราก็เป็นการแสดงขึ้นชื่อของทางใต้นะคะ อันนี้เป็นภาษาถิ่นใต้ อ่ะนักเรียนดูนะคะ ครูมีข้อความมาให้ เขาบอกว่าปักใต้บ้านเรา มีเขา มีเล คลอง ห้วย สวนตอ สวนยาง สวนลองกอง เปียนใหญ่ แสนอุดมสมบูรณ์นะคะ เราเราก็ทราบมาแล้วว่าภาคใต้สำเนียงเขาจะห้วนๆสั้นๆนะคะ ปากใต้ก็คือภาคใต้ มีเขาก็คือมีภูเขา มีเลก็คือมีทะเลนะคะ สวนตอก็คือสวนสตอรู้จักใช่ไหมคะสตอนะคะ แล้วก็สวนยางก็คือสวนยางพารานะคะ แล้วก็สวนผลไม้ก็คือสวนลองกองนะคะ เพราะฉะนั้นจากข้อความที่บอกว่าปากใต้บ้านเรา มีเขา มีเล คลอง ห้วย สวนตอ สวนยาง สวนลองกอง เปียนใหญ่ แสนอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็แปลเป็นภาษาภาคกลางเราเลยว่า ภาคใต้ของเรา มีภูเขา มีทะเล คลอง ห้วย สวนสตอ สวนยาง สวนลองกอง และอีกมากมาย แสนอุดมสมบูรณ์นะคะ ครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นภาษาถิ่นเหนือ เสียงเขาก็จะอ่อนช้อยอ่อนหวานนะคะ ถ้าเป็นภาคอีสานเขาก็จะเข้มแข็งนะคะ แล้วก็เร็วนะคะ ส่วนภาคใต้เขาจะสั้นๆห้วนๆนะคะอ่ะทีนี้มาดูการเปรียบเทียบภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่น ครูทวนให้แล้วนะคะนักเรียน อย่าลืมนะ เราเรียนไปแล้วนะคะ ต้องไปเอาคำที่คุณครูให้ตัวอย่างมาดูด้วยนะคะอ่ะครูให้ดูคำนะคะ ช่องแรกเป็นภาษาไทยมาตรฐาน ช่องที่สองเป็นภาษาถิ่นเหนือ ช่องที่สามเป็นภาษาถิ่นอีสาน ช่องที่สี่เป็นภาษาถิ่นใต้นะคะ ดูของเราครูยกตัวอย่างมาให้ไม่กี่คำนะคะคำที่หนึ่งคำว่ากลับบ้าน ภาษาถิ่นเหนือก็จะบอกว่าปิ๊กบ้าน ภาษาถิ่นเหนือบอกว่าปิ๊กบ้านนะคะ ภาษาถิ่นอีสานบอกว่าเหมือบ้านนะคะ ภาษาถิ่นใต้บอกว่าหลบบ้านนะคะคำที่สองคำว่าโกหก ภาษาไทยมาตรฐานว่าโกหก ภาษาถิ่นเหนือก็บอกว่าขี่จุ ขี่จุนะคะ ต่อไปนะคะบอกว่าขี่ตัว ขี่ตัวก็คือโกหก ภาษาถิ่นใต้ก็บอกว่าขี่ฮอกนะคะ เป็นคนขี่ฮอกก็คือคนโกหกนะคะ ต่อไปภาษามาตรฐานบอกว่าพูด ภาษาถิ่นเหนือบอกว่าอู้ อู้กำเมืองก็คืออู้ภาษาเหนือนะคะ ว้าวว้าวอีสานก็คือพูดภาษาอีสาน แหล่งใต้ก็คือพูดภาษาใต้นะคะ ต่อไปนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานครูบอกว่าอร่อยมากนะคะ ภาษาถิ่นเหนือจะบอกว่าลำขนาด หรือจะบอกว่าลำแต้แต้นะคะ อร่อยมาก ภาษาถิ่นอีสานจะบอกว่าแซบอีหลี แซบอีหลีนะคะ ภาษาถิ่นใต้บอกว่าหล่อยจังหู้ หล่อยจังหู้ ต่อไปนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานบอกว่าดู ดูหรือมองเนี่ยนะคะ ภาษาถิ่นเหนือบอกว่าพอ พอ ภาษาถิ่นอีสานบอกว่าเบิง ไปเบิงกันก็คือไปดูกันไปมองกัน ภาษาถิ่นใต้บอกว่าแลนะคะ แลก็แปลว่าดูนะคะ ต่อไปคุณยกตัวอย่าง ภาษาไทยมาตรฐานว่าผู้หญิง ผู้หญิงนะคะ ภาษาเหนือบอกว่าแม่ยิง แม่ยิง ภาษาอีสานบอกว่าแม่ยิง คล้ายๆกันนะคะ ภาษาถิ่นใต้บอกว่าหญิง นะคะ ผู้หญิง ภาษาถิ่นเหนือบอกว่าแม่ยิง ภาษาอีสานบอกว่าแม่ยิง ภาษาถิ่นใต้บอกว่าหญิง นะคะ คำสุดท้าย ภาษาไทยมาตรฐานบอกว่าผู้ชาย ขอโทษนะคะนักเรียน ในนี้เขียนว่าผู้ขาย ผู้ชายนะคะ ผู้ชาย ภาษาถิ่นเหนือบอกว่าป้อจาย ป้อจาย ภาษาถิ่นอีสานบอกว่าพอชาย พอชาย ภาษาถิ่นใต้บอกว่าชายนะคะ อันนี้ครูเปรียบเทียบให้ดูว่าภาษาแต่ละถิ่นจะใช้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ความหมาย เราถึงจะเข้าใจว่าเขาพูดอะไร เขาแปลว่าอะไรนะคะ อ่ะดูต่อไปนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้นะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ครูให้คำว่าขนมจีน อ่ะขนมจีนนะคะ ภาษาถิ่นเหนือบอกว่าขนมเส้น นักเรียนดูดีๆนะคะ จะสลับระวังภาพนะคะ ขนมจีน ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าขนมเส้น ถ้าภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าข้าวปุ้น ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าขนมจีนนะคะ ต่อไป มะละกอ ภาษาไทยมาตรฐานบอกว่ามะละกอนะคะมะละกอ มะละกอ ภาษาถิ่นเหนือบอกว่าบะกล้วยเต็ด บะกล้วยเต็ด ภาษาอีสานบอกว่าบักหุง บักหุง ภาษาถิ่นภาษาถิ่นใต้บอกว่าลอกอ ลอกอนะคะเพราะฉะนั้นบักกล้วยเต็ดบักหุงลอกอก็คือมะละกอนะคะ ต่อไปคำที่สามนะคะ คำว่าน้อยหน่าเห็นไหมคะน้อยนาภาษาไทยมาตรฐานบอกว่าน้อยนา เพราะฉะนั้นพอเป็นภาษาถิ่นเหนือปุ๊บจะใช้คำว่าบะน้อยแหน่ บะน้อยแหน่ นะคะพอเป็นภาคอีสานก็บอกว่าบักเขียบ บักเขียบ ภาษาถิ่นใต้บอกว่าหน่อยนาหน่อยนา เพราะฉะนั้นคำว่าบะน้อยแหน่ บักเขียบหน่อยนานะคะก็หมายถึงน้อยนาในภาษากลางหรือภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ต่อไปคำว่าสับปะรด สับปะรดถ้าเป็นภาษาทางเหนือบอกว่าบักขนัด บักขนัดนะคะภาษาถิ่นอีสานบอกว่าบักนัด บักนัด ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าอย่านัด อย่านัดนะคะเพราะฉะนั้นบักขนัด บักนัด อย่านัดก็แปลว่าสับปะรด ต่อไปนะคะคำว่าเข็มขัด เข็มขัดภาษาไทยมาตรฐานบอกว่าเข็มขัด พอเป็นภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่าสายหัง สายหัง ภาษาถิ่นอีสานใช้เหมือนกับภาษากลางก็คือเข็มขัดนะคะเข็มขัด พอภาษาถิ่นใต้เรียกว่าสายเอว สายเอวนะคะเพราะฉะนั้นมีภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาอีสานที่ใช้เหมือนกันก็คือคำว่าเข็มขัดนะคะส่วนทางเหนือเรียกว่าสายหัง ภาษาใต้เรียกว่าสายเอวนะคะเพราะฉะนั้นทั้งสายหังสายเอวก็หมายถึงเข็มขัด ต่อไปนะคะกางเกงภาษาไทยมาตรฐานเรียกกางเกง พอภาษาถิ่นเหนือเราเรียกว่าเตี่ยว เตี่ยว ภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าโซ่ง โซ่ง ภาษาถิ่นใต้เรียกว่ากางเกง กางเกงนะคะเพราะฉะนั้นเตี่ยวโซ่งกางเกงก็หมายถึงกางเกงนะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายในภาพนี้นะคะคือคำว่ารองเท้า ภาษาไทยมาตรฐานเรียกว่ารองเท้าแต่พอภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าเกิบ เกิบนะคะภาษาถิ่นอีสานก็เรียกว่าเกิบ เกิบ ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าเกือก นะคะ เพราะฉะนั้นเกิบ เกิบ เกือกก็แปลว่ารองเท้า นักเรียนก็ดูนะคะในบางบางที่หรือว่าบางหนังสือบางเล่ม คำว่าเกิบเขาจะใส่ไม้ตรีวรรณยุกต์ตรีไปด้วยก็ไม่ถือว่าผิดนะคะเพราะว่าสำเนียงที่ออกมาคนเขียนหรือคนที่พูดอย่างครูพูดเนี่ย ครูอาจจะไม่ชัดเหมือนกับของทางภาษาของเขาจริงๆนะคะแต่ให้รู้ว่าถ้าเป็นคำว่าเกิบ เกิบ เกือกก็คือรองเท้านะคะพอจะเห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะเออขนมจีนนะคะเราก็เรียกว่าขนมเส้น อีสานเรียกว่าข้าวปุ้น ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าขนมจีน มะละกอ ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าบักกล้วยเต็ด ภาษาถิ่นอีสานว่าบักหุงภาษาถิ่นใต้ว่าลอกอ น้อยนานะคะภาษาถิ่นเหนือบอกว่าบะน้อยแล ภาษาถิ่นอีสานว่าบักเขียบ ภาษาถิ่นใต้ว่าหน่อยนา ต่อไปนะคะสับปะรดภาษาถิ่นเหนือบอกว่าบักคนัด ภาษาถิ่นอีสานว่าบักนัด ภาษาถิ่นใต้บอกว่าอย่านัด เข็มขัดนะคะภาษาถิ่นเหนือบอกว่าสายหัง ภาษาอีสานว่าเข็มขัด ภาษาถิ่นใต้ว่าสายเอว กางเกงภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าเตี่ยว ภาษาถิ่นอีสานว่าโส่ง ภาษาถิ่นใต้ว่ากางเกง รองเท้าภาษาถิ่นเหนือบอกว่าเกิบ ภาษาถิ่นอีสานก็เรียกว่าเกิบเหมือนกันนะคะภาษาถิ่นใต้เรียกว่าเกือกนะคะนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะเพราะเวลาในข้อสอบมันอาจจะมีมานักเรียนดูว่าคำไหนเข้าพวกไม่เข้าพวกต้องดูด้วย เขาบอกว่าภาษาถิ่นมีความแตกต่างกันในด้านการออกเสียงเราจะต้องพูดบ่อยๆแล้วก็เข้าใจความหมายจะได้ใช้ให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็ได้ไปหลายคำแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะว่าที่คุณครูให้ไป ในหนังสือและที่เราเคยเรียนกันแล้วในชั่วโมงก่อนๆเนี้ยนักเรียนจำคำไหนได้บ้างนะคะหวังว่านักเรียนอาจจะทำได้ถูกนะคะ ครูก็อยากจะให้นักเรียนได้ความรู้เยอะๆนะคะวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ